เดี๋ยวนี้
ถ่ายพุงไอเบนซ์โดย16 Pro Max
ไม่เดี๋ยวนี้เรียกว่านี่ไม่ได้แล้วเบนซ์ฟิตเปียไม่ได้แล้วต้องเรียกว่าเบนซ์วันแพ็ค
อะไร
อย่าละ
เย็นลือ
เฮ้ยแจ็คสัตว์เอ้ย
<laughs>
อะไรวะ
ชอบชอบไอ้เหี้ยไม่มีคนปล่อยเงียบชอบ
อะไรน้องชายพี่
ครับพี่ชายผม
โอ้ 12
โอ้โหไอ้เหี้ยมาถึงตายห่าเลยสัส
ไอ้เหี้ยแม่งเตะกูโดนทีแรกเลยอะ
โอ้ยเหี้ยหมัดล็อกกู
เกินปุยมุย
ไอ้เหี้ยเราไม่ได้ตีปั้นเนี่ยมันกันชิบหายเลยถึง ถามว่าแคร์ไหมก็ไม่ แคร์ก็ช่างแม่ง
ติด
นี่
โอ้60,000ไม่ได้ใช้ไอ้เหี้ย
ฟินิตี้ฟินิตี้
โอ้อีโมเช่าวะเนี่ยไอ้เหี้ยกดจังเลยอะไรใช่ไหม
ใครทอนอ่ะ
บ้านจะแตกแล้วบ้านจะแตกแล้วบ้านจะแตกแล้วครับ
กาลงไอ้สัตว์
โอ้โหตายไป เอาเวลาไปกดยาแก้ดีกว่าน้อง
โอ้เหี้ย กูโดนพิษจากไหนวะ
ทุกที่ โอ้โหกูโดนเซตโตงัดทีเดียวตายเลยเฮีย
อะ ในบ้านเยอะมาก ในบ้านดาบสามตัว
ฝาก เงินในกระเป๋ามีไม่ถึงร้อย
ไอ้ปูเป็นหัวไอ้ปูเป็นหัว
นี่เสิร์ฟเข้าหัวดิ
บวก12
โหแจ็คแจ็คเอาหนูโห
เฮ้ยเหี้ยเอ้ยมันมีฮันเสิร์ฟ
โห น้องชายพี่โห
โอ้ผมทำเต็มที่แล้วครับพี่ชายผม
โอ้โห อี เอาใหม่เอาใหม่
เหี้ยเอ้ย
มันแตกจากทีม
นูยิงแล้วฮันมังกรใส่
โอ้ เฮ้ยหมอตรงกลางเดินนะครับทุกคน
เหี้ยละ
เชี่ยเลื่อนแม่งโคตรสวยเลยว่ะ
เว้ยธนูยิงอีก
หมอเฮียไม่ตายไอ้สัตว์
ตายดิตายดิตายดิ ติดพริกกูตายไปดิพวกเหี้ยเฮ้ยกูก็เหมือนฆ่าไปเยอะนะเหี้ยนะมึงฆ่า6ตัวเองเหรอ
สะท้อน ดาบวิ่งเข้าไปบ้านนะ
ได้จ้า
หมอไทยไฟไอ้เฮีย
อุ้ยเขียน
เกิด
โพไซดอนหัว
เกิดเคลียร์บ้านไหม
ไทยไฟมีด้วยเหรอ
เย้ จอดมีดไอ้สัตว์
มันเป็นเทคนิคขั้นสูงเว้ย
เย้ หมอเหี้ยนั่นก็ตายแล้วนี่
โอ้โหสัตว์เอ้ยปานเต็มหัวแม่งแข่งกูตาย
โอ้
เอ้ยสวยสิบวก12
ห่วยเอ้ยกูหันจอไม่ได้เหี้ยแม่งเด้งโคตรงั่งเลยสัตว์แม่ง
ที่เบนไม่ใช้วิชาขั้นสูงว่ะ เบนมังกรสีทองไปไหนวะ
เกิดหมอให้หน่อยเกิดหมอให้หน่อย
เฮ้ย ไปดีแล้ว
เกิดหมอซ้ายเกิดหมอซ้ายให้หน่อย
จริง
เอ้ยหมอขวาหมอขวาเกิดให้หน่อย
เกิดนอกหมดเลยใช่ไหมหมอ
ไม่รู้
มา
เออเกิดหมอเกิดนอก
กูทำแดงคนเดียวสินะในตี้นี้
ไอ้เหี้ยกูวิ่งมาแล้วติดบวก12พิษยังพิษไม่ได้เลยเหี้ยเหลือจะเชื่อ
ถอนเน็ตแม่ โอ้โหเฮีย
โอ้โหเยี่ยมตีไม่ได้วะ อืมไม่มีท่าวิ่งว่ะช่วยไม่ทัน
มาไฟหยัง
แต่เตะช้า
โอ้ย
เตะช้าไปมา
เริ่มมีปริศนา
ไม่มีท่าวิ่งไงเมื่อกี้
ห่วยทอกเหี้ยกูโดนอะไรมั่งวะเนี่ยไอ้เหี้ยบึ้งตายไปเลย
มาดาบเยอะเนาะถ้าสังเกตดีๆมันดาบชิบหายเลย
โอ้โหเยอะเยอะทั้งธรรมะทั้งอธรรมอ่ะไอ้เหี้ยดาว
ปล่อยกูปล่อยกู
70,000เอาไป70,000
เหี้ยเอ้ยส่งสามตัวเนี่ย ใจเย็นเบน
ใจเย็นเว้นไอ้เหี้ย
โอ้
บอกตัวเองก็ได้วะบอกตัวเองก็ได้วะ
<laughs> เจ๋ บอกตัวเองเหรอ
ใจเย็นเบนใจเย็นเบนเบนใจเย็นเบน
เอ้า
เสียวิ่งเลย
ตาย
เหี้ย
เบน
ละตายละ
ไอ้โง่
ดูไรกู standby
เบนใจเย็นเบนเนี่ย เบนใจเย็นเบน
ลวงไหมเนี่ย
เหี้ย2 ทุ่มกูเล่นแม่งกูลืมกดว่าตีไวไอ้เหี้ยทั้งวอลกูกดไปทีเดียวไอ้เหี้ย
ไม่ตายหรอกนะจ๊ะนางฟ้าเฮสหยาง
กูโดนเตะทีเดียวโดนเลยจ้าเหี้ยเหลือจะเชื่อจ้า
โอ้โหข้างนอก
เสียบกูเรียบร้อยกูว่าแล้ววิ่งเสียบกู จงแค่
ที่มีทั้งหมอข้างนอกทั้งหมอข้างในคืออะไร
โจงขึ้น เหี้ยโดนแช่สัตว์ โจงขึ้นโจงขึ้น ไม่ตายเหี้ย
อื้อหือเย็ดแม่ดาบฟาดกูตายเลยไอ้เหี้ย
แม่งโดนเหี้ยมั้งวะเนี่ยไอสัตว์ถาโถมจัดไอสัตว์ อ้าวติดพิษตาย
เฮ้ยหมอหลุด
เรื่องปกติป่าวะไอ้เหี้ยของเบนซ์
เกือบ6,000 เหรียญเลยยากิถูกป่ะ
ฮะ
ยากิไม่อยู่
โนโฮไม่เปิดดีอยู่ในบ้านกับมึงเหรอ
<laughs> ตายหมดไอ้เหี้ยหมดแต่เดินหมอไอ้พวกโง่
จ้าเหตุ
เหี้ยกูโดนหมัดสองตัวพัดกันล็อก
โอ้ไม่ทันเลยเฮีย
เอ๊ะ คิดไม่ได้
หมอฮิวหมอหน่อย
หมองนอกเหรอ
เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยแม่สวะนี่
มันเงียบจังอ่ะ หลุดเอาอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยมันตีกูทีเดียวกูแข็งเลยสัตว์แม่ง มันหมอเกิดอยู่ข้างนอกไอ้เบนซ์
โว้ยเอ้ย กูท้อแน่เลยเนี่ย
ขี่ข้างกระล่อมข้าว
ป่วยแม่งหมอกูตาย
นี่ไงเบนซ์อยู่บันไดก่อนเลย
เบนซ์ช่วยแล้ว
ด้วยตัวพิษบาดเพ
ไอ้เหี้ยเอ
อืม้
ยโดนเมจินยิงสัตว์
หนึ่งสองสาม
ฉลามขึ้นบก
เจ๊เค
เออดีครับ
ทุกอย่างอยู่ในการคำนวณว่ะ
โอ้โหสอง อืม
ตายไปใช่หมด ไม่มีใครตายเคมวิ่งกลับมาไหมอะ
ไส้โหไอสัตว์
<laughs>
มันมึงไปหมั่นไส้มันมึงไม่เห็นเหรอเซนโตเดินเป็นขี้ข้าอะไรเหี้ย
เนี่ยกูแทงหมัดหลบหลีกไอ้เหี้ยคือเหี้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย โอ้ยช็อตนี้แหละไอ้สัตว์กูไม่สนกูไม่สนกูจะพีษไอ้เหี้ย ล่วงล่วง เหี้ย ล่วงละนาวไอ้เหี้ย
เลยสำลัก
นี่เบนกินอะไร ไอ้เหี้ยโดนผีข้างกระล่อมฆ่าเหรอวะไอ้เหี้ยนางฟ้าที่อย่างอะ
รอแล
อืม
เหี้ยท็อปแม่งเหลาปั้นอยู่คนเดียวเหงาเลยสัส
อืม ไม่น่าวิ่งวะ
ไอ้สั้นไฟมันโดนหมาแมวตีตายอีเวน จะได้ทำไงวะ
โอ้เอ้ยผีข้างกระล่อม ผีข้างกระล่อมยิงยอดนักสู้เข้า
โอแข็ง
เย็ดแม
1,700 เหี้ย
อู้ กูเละแล้ว
่ ไอ้เหี้ยพุ่งมาโดนลูกธนูไอ้สัตว์เต็มหน้าเลยสัตว์เมื่อกี้
เหี้ยผีข้างกระล่อมยิงยอดนักสู้เข้า1,700ไอ้สัตว์
เหี้ย
หมอเกิดในนะนี่เฮีย
แม่ง ไอสัตว์หน้ายู่เลยเมื่อกี้เหี้ยหน้าพุ่งไปโดนลูกธนูไอสัตว์
อืม
เหี้ย แม่งไอ้เหี้ย
ไปขวา
ไอ้สัตว์
ไม่โดนแมวสอยเหรอ
กูใช้ skill พุ่งก็ไปสวนลูกธนูไอ้เหี้ยโพยล่ะ แม่ง
ปานออก
เบาไปน้อง
เบาไปใช่ปะ หมัดโง่ๆเอ้ยบวก12โอ้โห
เกิดในจริงเหรอวะ
โอ้แข็ง
หาย
เออสะท้อนคู่
ว่า โดนไอโพยิงทีเดียวหายเลย
นี่สะท้อนคู่เลยว่ะพี่เทพ
โอ้โหบวก12อีกเออตาย
โอ้โหชอบสลับคุมด้วย
ไอ้เหี้ยเหลือจะเชื่อกู skill วิ่งกดไม่ได้กลับเป็นเหี้ยเนี่ย
แม่งเอ้ยสะท้อนในยอดนักเย็ด
แม่เป็นแม่พี่
กูเชื่อมึงนะไอ้ลาซานญ่ามึงเคยมีอีโม
แค่
เออใช่เหรอกดรัวเหรอ
อืม
ใคร
อีโมเช่า
อี ก่อน
อีโมเช่าอะนะ
เออ
เหี้ยมันเพิ่งซื้อมาเมื่อวันซืนมั้งเหี้ย ไอ้สัตว์
อีโมเช่าไอ้เหี้ย
ก็เพิ่งเห็นก็กูก็ลงวอลมานานก็เพิ่งเห็นแม่งกดนี่แหละไอ้เหี้ย
อี
ไอ้แจ็คตายเองอืม
เหี้ย
ไม่มีนะไม่มีนะ
ไอ้เหี้ย ไม่สงสัยเพิ่งซื้อมาเมื่อวันก่อนนี่
โอ้โหติดไหมเนี่ยของใครเนี่ย อ้าวเก้จบเรื่องของใครหรอก
แข็ง โอ้โหกูตายกูแก้หมด
SD
ลากูว่าตายอย่างเงี้ยไอสัตว์
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งแล้วพิษเมื่อกี้พิษติดไอ้เหี้ยไม่ตาย
ตาขวา ยอดนักเยส
หนึ่งสอง
เย้จิตการคำนวณว่ะ
หนึ่ง
ไอ้เหี้ยเอ้ยอยู่ตั้งสามสี่คน
เฮ้ยไม่ติด สอง
เลือกจิ้มกู
สามเออ หมุนหมุนสี่
ไอ้เหี้ยแม่งเสาแม่งบัง position กู
ห้า โอเคงห้า 1 ต่อ 5คุ้มคุ้ม
ทุกอย่างอยู่ในการคำนวณเหรอ
เดี๋ยวมันต้องเร็วไง
แย่เลย
โอ้
แกหมอเราตายเหี้ยก็สะเพร่เลย
เหี้ยแม่ ตีไม่โดน
โอ้ยทันยัง อะไรอะกูตายอะไรอะ เฮียนี่เหรอ
อืมไอ้เหี้ยนั่นแหละ
เทพ
เฮียแม่ง
ที่เหลือฝากด้วย
50 52
เจ็ดแม่มีคนแก้12ให้แม่งอีกเจ็ดเค
ตรงนี้แหละจุดปะทะกูจะเข้าจุดปะทะ กูพิษยังเมื่อกี้เฮียนี่ไงเฮียบังไอ้สัตว์ เจอกูเอาสบงพันมีดแทงแม่งไอ้สัตว์
โอน
จะบงแบบไม่เหรอ
เพื่อความขลังเหรอ
เออ
สมุนมันนี่
โว้ยแม่งไม่ตาย
หลายการ
ไอ้เฮียแม่ง เฮีย104สัตว์104
อืม หมออยู่ข้างในอยู่ข้างนอกนิดนึง
ขอบคุณที่บอก
เลยสักหน่อย
จิ้ม แวะจิ้ม
ไอ้เฮียดิบวก12ไอ้สัตว์เอ้ยเหลือจะเชื่อเฮียพิกกรรมมัน3นี่ของท็อปแน่เลยสัตว์แม่ง
ขอบคุณที่แวะมาอุดหนุนนะครับ
กูยังไม่ทันคิดเลยกูแก้วหมดก่อน
จะบอกนะกูพิก9,300มันเบามากเลยนะ สมเพศว่ะเฮีย
อืม
โอ้โหกูตายก่อน
โอ้โหทีมไม่ได้ใช้ เฮียหมอกูลงเป็นผักเลย
สะท้อนดาบ อนาจใจ จริงๆ
ไอ้เหี้ยนาที
เนาะ
นั่นเลย
ว้าว
มันเอาหมอไว้ป่าไผ่ไปแล้วเหรอวะ
นี่รู้ข้างในไม่มี
นาทีสุด
ไอ้ยง
มันวาร์ปออกเหรอ
โอ้โหเจโต้ช่วยหมอมันไว้ได้
วาร์เดนไม่เอาพี่หน่อยเหรอ เหี้ย
ไปเอาตัวสวัสด
ตัวจบแล้วเนี่ย
ไม่โดนหมอนะมั้ง
พิษมือ2800
กูเป็นมะเร็งปอดหรือยังวะนี่สัตว์เอ้ย
โอ้เป็นไปครึ่งซี่กันมั้ง
โอ้
ไอ้เฮียแล้วกูวิ่งไปหยุดต่อหน้าด่าไอ้เฮียมันไม่ตีวะไอ้สัตว์เฮียเกมหมาไอ้สัตว์
เนี่ย
พวกมึงก็ได้แต่กดอีโมหรอกไม่ได้แชมป์หน่อยพวกเฮีย
โอ้โห
เบนว่าอะไรนะเบน